สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้มาอยู่ ทาง มิตรภาพทางหลวงหมายเลข2ออกจากหมวกเหล็กสิไปอำเภอสีคิ้วพุ่นแหละลำตะคองพุ่นแหละรถกระติดอยู่นี่นะเป็น อย่างเด้ท่านผู้ชมเอ้ย ติดแท้ติดฟ้าท่านผู้ชม ติดน้ำหยัง คือว่าทางด่วนเพิ่นก็ว่าให้ใช้ฟรี นั่นน่ะ เป็นแนวใด โอ้กวด แอลกอฮอล์ดีบ่
ฮัดเอวเนาะ
หัดใส่แอลเด้อ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
ขายน้ำกระท่อมอีก
ไปเบิ่งไปนะผู้ชมรถติดรถติด ออกจาก สีคิ้วสิไปออกจาก หมวกเหล็กสิไปสีคิ้วนี่แหละ สิมุ่งหน้าไปอัน อ่างเก็บน้ำลำตะคองห้วยรถมันก็มาติดอยู่นี่นะมันเป็นอย่างบู้นี่นะ ยังบ่ฮู้คำตอบเทื่อเดี๋ยวนี้นะ
เลี้ยวซ้าย
ข้าวมันไก่บ่มีให้กิน ร้านก็ไปห่มเขาจะปตท.มันบ่เหนียวมีสิ ปัดไปเชียงทองโอ้โหเอา
ขับต่อไปอีก4 กิโลเมตร
ปัดไปเชียงทองบ่จัก หนังอะนะ เนาะบ่เคยเห็นอยู่มันไปอยู่ขอนแก่นนี่เนาะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลข2 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข2อีก3 กิโลเมตร
เป็นอยู่อันเชียงคาน เขาเอาไม้อันใส่ละมัด หลายก็ฮ้อนท้องเนาะ หาไม่กินว่า รถติดเลย
ไปเบิ่งเฟ้ยให้สูง
เรื่องเดียว สาว
ปวดเหี่ยวบ่
ไปซิม
โอ้ บ่เห็นบอก
โอ้ย
ว่าบักทุเรียนคือว่าบอกดีแท้
ทุเรียนนะ ช่วงปั๊มตั้ง10ปั๊มละ
โอ้ย กูบ่ได้ยินเด้อ กูบ่ได้ยินเด้อ
ปั๊มปั๊ม
โอ้ย